สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามานะครับ สวนพริกตามเคยนะครับผม นะครับพบกันที่สวนพริกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานะครับนำเสนอนะครับเรื่องของการปลูก พริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงนะครับเป็น พริกพันธุ์ที่นะครับมีลักษณะทรงต้นสูงนะครับนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ สูงมากเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับเทียบให้ดูว่ามันมันมันสูงขนาดไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ เทียบให้ดูนะครับผมนะครับ นะครับเห็นไหมครับสูงมากเลยนะครับผม นะครับสูงท่วมหัวเลย นะครับเห็นไหมครับสูงท่วมหัวเลยนะครับนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังไม่ไม่ใช่แค่นี้นะครับมันมันยังจะสูงกว่านี้อีกนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ยิ่งถ้านะครับนำมาปลูกในที่ที่มีแสงน้อยอย่างเช่น ที่ที่ผมปลูกนี่จะมีลักษณะ ครึ้มๆนะครับด้วยต้นไม้นะครับล้อมรอบนะครับ นะครับยิ่งช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับแสงแดดน้อยอยู่ด้วยนะครับเนื่องจากเป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับกลางวันสั้นนะครับ ยังมีลักษณะ ของ นะครับ เมฆนะครับเมฆเยอะนะครับมาบดบัง นะครับแสงตะวันเข้าไปอีกนะครับก็ยังก็ยิ่ง ส่งผลให้นะครับ พริกนะครับได้รับแสงน้อยนะครับ ก็ <coughs> พยายามที่จะนะครับยืดหาแสงเห็นไหมครับตรงต้นนี้นะครับ ต้นนี้สูงมากเลยนะครับท่วมหัวผมแล้วนะครับนะครับท่วมหัวผมเลยนะครับ นะครับเห็นไหมนะครับ เห็นไหมว่าลักษณะ ความสูงของผม ยื่นมือนะครับยื่นมือขึ้นไป สูงสูงเลยนะครับนะครับ นะครับเห็นไหมครับ มันมันสูงมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะปลูกในที่โล่งแจ้งหรือว่าที่ร่มนะครับที่ร่มลำไร ก็แล้วแต่นะครับพริกกะเหรี่ยงนี้ไม่ควรที่จะ ปลูกแบบนี้นะครับไม่ควรที่จะปลูกเป็นลักษณะเป็นแถวนะครับเป็นแถวโดยเฉพาะแถว ความห่างของต้นไม่มาก นะครับเหมือนของผมเนี่ยปลูก ถี่นะครับชิดมากเลยนะครับ แต่ละต้นนี่ห่างกันแค่สามสิบเซน นะครับผมนะครับ ลักษณะ หรือว่า ระยะปลูกที่ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับของ ของพริกกะเหรี่ยงนะครับนะครับก็ควรจะ น่าจะเป็น ปลูกเป็นหลุมนะครับปลูกเป็นหลุมนะครับ แต่ละหลุมเนี่ยห่างกันเอาสักประมาณ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบหรือว่า เมตรคูณเมตรเลยนะครับก็ได้นะครับนะครับเพราะว่ามันมีลักษณะ ทรงพุ่มที่ทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับนะครับ มันจึงไม่ควรที่จะนำมาปลูกเป็นแถวชิดแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็เวลาเราทำค้างทำอะไรเราก็ ควรจะทำค้างให้มั่นคงนะครับควรจะทำค้างให้มั่นคง นะครับให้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 รอบด้านเลยนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปักหลัก ปักค้างนะครับ ควรจะทำให้ให้มั่นคงนะครับ เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงนี้นะครับ อ นอกจากจะมีต้นสูงต้นใหญ่ แล้วนะครับมันยังจะมีอายุนะครับที่ยาวนานนะครับ ว่ากันว่านะครับถ้าดูแลดีนะครับให้น้ำให้ปุ๋ย นะครับดูแลกำจัด ศัตรูพืชเชื้อโรคเชื้อราต่างๆแล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะ อยู่ได้เป็นสามปีนะครับอยู่ได้เป็นสามปีเลยนะครับนะครับสามปีหรือสี่ปีเลยนะครับนะครับ เท่าที่เท่าที่ได้ได้ผมได้ สืบเสาะ นะครับ สืบเสาะนะครับ เรื่องราวนะครับของพริกกะเหรี่ยง นะครับผมนะครับ ก็วันนี้ก็มานำเสนอกัน ในเรื่องของนะครับพริกปลูกการปลูกพริกกะเหรี่ยงนะครับระยะการปลูกลักษณะการปลูกที่เหมาะสมนะครับ นะครับ ก็ควรจะเป็นเป็นเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมนะครับห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะครับแปดสิบ แปดสิบก็ได้นะครับ นะครับหรือว่าเมตรคูณเมตรนะครับผมก็ได้นะครับผมนะครับไม่ควรที่จะปลูกเป็นแถวชิดแบบนี้นะครับนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ควรที่จะปลูกเป็นแถวชิดแบบนี้นะครับนะครับก็เรียกได้ว่า แบบผมเนี่ยนะครับแบบผมทำเนี่ยก็ก็ไม่ควรทำนะครับนะครับอย่าหาทำ นะครับบอกได้บอกได้เลยว่านะครับอย่าหาทำนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันล้มระเนระนาดไปเลย นะครับผมนะครับไม่ควรทำนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับมาแบ่งปัน ประสบการณ์การ ทำการเกษตรปลูกพริกนะครับผม เอาละครับสุดท้ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ